คุณเคยสงสัยไหมครับว่า ไข่มุกในหอยเกิดขึ้นได้ยังไง
ก่อนจะไปรับชมคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ
จริงๆ แล้วไข่มุกไม่ได้เกิดจากเม็ดทรายอย่างที่หลายคนเข้าใจ แต่มันเกิดจากกลไกป้องกันตัวของหอย เมื่อมีสิ่งแปลกปลอมเล็กๆ เช่นพาราไซต์หรือเศษเนื้อเล็กๆ หลุดเข้าไปในตัวหอย หอยจะหลั่งสารเนเคอร์ หรือไข่มุก มาห่อหุ้มสิ่งนั้นทีละชั้น ทีละชั้น จนกลายเป็นไข่มุกที่สวยงามในที่สุด ซึ่งโอกาสเกิดนั้นน้อยมากครับ อาจจะต้องเปิดหอยเป็นพันตัว ถึงจะเจอไข่มุกสักเม็ด
หอยที่สามารถสร้างไข่มุกได้มีอยู่หลายชนิด แต่ที่สำคัญและนิยมมากที่สุดผมจะยกตัวอย่าง 3 รายการ 1. หอยมุก คือหอยนี้คือดาวเด่นในอุตสาหกรรมไข่มุกทั่วโลก 2. หอยนางรม สามารถสร้างไข่มุกได้ แต่ไม่ได้คุณภาพเท่าไข่มุกเพาะเลี้ยง 3. หอยสองฝาอื่น ๆ สามารถสร้างไข่มุกได้ในทางชีววิทยา แต่โอกาสน้อยและไข่มุกไม่สวย พูดถึงหอยนางรม วันนี้ผมมีหอยนางรมมานำเสนอ 2 ไซส์ ไซส์ M มีประมาณ 145 ตัว ส่วนไซส์ L มีประมาณ 120 ตัว ลังละ 7 กิโล ขอขอบคุณพี่ๆทุกท่านที่รับชมคลิปนี้จนจบ พบกันใหม่ในคลิปถัดไปครับ